อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับการวิเคราะห์กราฟ กับ CryptoSai วันนี้วันที่ สิบสอง ครับ กรกฎาคม ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะ วันนี้อาจจะอู้อี้นิดนึงเสียง พอดีว่าน่าจะเป็นหวัดแล้วล่ะ เดี๋ยวจบไลฟ์ก็ว่าจะไปกินยาละ <laughs> โอเค มาต่อกันที่ออคอยครับผม นะ แล้วก็ขอบคุณ sound เพลงดีๆจาก T-Lander ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค มาเริ่มกันเลย อ่า เริ่มที่ Ethereum ครับวันนี้ นะ พี่ใหญ่แห่ง Altcoin เรามาดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่า โอเคครับ Ethereum ครับ หลุดโซนสีเหลืองตั้งแต่เมื่อวานเนาะที่เราวิเคราะห์กันไว้ วันที่ วันที่ สิบเอ็ด ตอนประมาณ ห้าทุ่มเนาะ เราก็มีการหลุดมาแรงๆเลยครับ เมื่อช่วงตอนตีสี่ นะ ถ้าใครออกทันก็ขอแสดงความยินดีด้วยในการหนีออกมาก่อน นะ เพราะว่าช่วงนี้อันตรายครับ อะไรก็ น่าเป็นห่วงหมด นะ มาขยับโซนกัน โซนสีเหลืองครับในวันนี้เนี่ยมีการย่อลงมาแถวๆ โอ้โห ใกล้กับ ใกล้กับเขาเรียกว่าเป็นเส้นสีส้ม เส้นสีส้มเนี่ยครับ มันจะเป็นเส้นแรงรับแรงต้านเดิมสมัยอดีตของ weekly เลย นะ เราลากกันมาถึงนี่เลย เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็หากเขาย่อ อ่า ได้ถึงโซนนี้ โอเค ได้ได้ ขอตบ ตบให้มันสวยๆหน่อย นะ โอเคครับ โอ้โห จะหลุดพันดอลไหม เนาะ อีเทอร์จะหลุดพันดอลไหมลูก โอเค ได้โซนแล้วครับ ก็โซนตรงนี้มีความน่าสนใจ ส่วนโซนสีเขียวก็แถวๆเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ครับ เขากำลังย่อลงมาละ อืม ประมาณนี้ โอเค นะครับ สำหรับ Ethereum ครับ วันนี้ก็ Indicator ว่ายังไงบ้าง ไอซ์ไซมีการพยายามอยากจะยกครับ หนีจาก Oversold หลังจากที่ว่าลงมาต่ำมานานแล้วนะ ตอนนี้มีการดีดเหนือละ ก็ถือว่าเป็นการเย่งครับ เย่งสู้อยู่ อย่าง Stochastic เอส ไอ ใน Time Frame สี่ชั่วโมงก็มีการ พยายามขึ้นสูงๆอยู่เหมือนกันครับ Cross up ขึ้นนะ แต่ว่าสัญญาณในการกลับตัวยังไม่ชัดเจนมาก เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังไม่ยังไม่ cross up ขึ้นเช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับโซนแถวๆที่เขาเด้งขึ้นครับ แถวๆ หนึ่งพันห้าสิบ ดอลลาร์เนาะ แถวๆเนื้อเดิมเลยตั้งแต่อดีตนะ แล้วก็ถ้าดูจาก time frame ใหญ่ๆเหมือนเดิมครับ คล้ายๆ Bitcoin อยู่ในทรง sideway ใหญ่ อ่า ใช่ครับ ทรงเนี้ย เนี่ย ถ้าเราสังเกตเห็นเราจะเห็นว่า Ethereum ครับ Daily อ่า เนี่ย ก็ยังอยู่ในทรงสามเหลี่ยม เอาไม่ใช่ ทรง sideway ครับ ทรง sideway โดยที่ว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะมีการกดจากด้านล่างขึ้นมานิดหนึ่ง อืม อ่า ประมาณนี้ จึ๊บ อ๋อ กดได้ถึงนี่ครับ อ๋อ หลุดแล้ว ใช่ จริงๆ เมื่อไหร่ที่หลุดนี่ก็คือจุดหนีเหมือนกัน นี่ไง ลืม ครับผมก็จะมีเส้นกดด้านล่างใน time frame สี่ชั่วโมงครับ ที่เขาหลุดลงมา ในครั้งนี้ถ้าหากว่าเขาฟื้นขึ้นมาครับ แล้วไปทดสอบที่เส้นเทรนสีฟ้านี้ได้ กรณีที่หนึ่ง หากเบรกขึ้นได้ครับ แล้วยืนเหนือได้นะ ก็ถือว่าเป็นจุดกลับตัวที่น่าสนใจ กรณีที่สองครับ เบรกไม่ผ่านครับ เขาจะย่อกลับมา อย่างนี้ อ่า กรณีที่หนึ่งปุ๊บ เบรกผ่านขึ้น ทดสอบเส้น เอ็ม เอ เพราะว่าเดี๋ยวเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เอ็ม เอ ห้าสิบ จะลงมาบรรจบกัน ตรงเนี้ยเขาก็จะต้องทดสอบ แล้วค่อยขึ้น อ่า แต่ถ้าทางที่แบบไม่ค่อยดีเนาะ ขึ้นมาทดสอบปัก แล้วไม่สามารถเขาก็ย่อลงต่อ แล้วก็รอดูว่าจะสามารถขึ้นอย่างนี้อีกได้ไหม ถ้าไม่ได้ครั้งนี้ก็ย่อลงไปแถวแถวเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ได้นะ เพราะว่าตอนนี้กูรูหลายท่านก็เริ่มแทง เอ่อ เริ่มวิเคราะห์ <laughs> ขออภัยครับ เราไม่เรียกว่าแทงครับ เราเรียกว่าวิเคราะห์ เริ่มวิเคราะห์กันไว้ว่ามีโอกาสย่อมากขึ้นนะ เพราะว่าจริงๆทรงของเขาก็ไม่ได้สวยมาตั้งแต่เริ่มเหมือนกัน ทรงเขาออกแนวเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่า bear flag นะ พาพาไปดูอีกรอบครับ bear flag คืออะไร คือการที่ว่า ตรงของกราฟ ตรงของตัวราคาครับ มันจะออกแนวคล้ายๆกับว่าลงมาแรงๆ เสร็จแล้วเข้า sideway ริมๆ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ อ่า ลงมาตึ้ม ปัก แล้วก็ซอส อ่า แล้วก็ซับแรง แล้วก็จะลงต่อ นะครับ ก็จะเรียกว่า bear flag ตอนนี้ pattern เดียวกันหมดเลย เพราะว่าตามพี่ใหญ่ Bitcoin นะ ส่วนตัวแข็งๆ เดี๋ยวเราแวะไปดู SAND เนาะ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ว่าเขาแข็งอยู่นะครับ โอเค แผน Ethereum ได้ครับตามนี้เลยก็คืออยู่ในโซนสีเหลืองเนี่ย ถ้าหากเขาไม่หลุด หนึ่งพันห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ หาจังหวะเข้าดูตามที่เราชอบนะ อาจจะรอ indicator หน่อยไหม อย่างเช่น Stochastic เอส ไอ ครับ ใน time frame สองชั่วโมง cross up ยัง อุ้ย cross up ไปแล้วนี่ เขา cross up ไปตอนแท่ง สิบเจ็ดนาฬิกา สี่ชั่วโมงว่าไงบ้าง สี่ชั่วโมงกำลังอยากจะ cross up ครับ อ่า ในแท่งเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่เพื่อนๆอาจจะต้องลองดูแล้วกันว่ามีความน่าสนใจไหม แต่ว่าถ้าไม่หลุด หนึ่งพันห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะเล่นไม้เล็กๆ ในการขึ้นไปทดสอบแถวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ดอลลาร์นะ ของ Ethereum ครับ ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ มีใครสงสัยอะไรแท็กถามได้เหมือนเดิมนะ ในห้องแชทไทยนะครับ ต่อที่ เอ ดา ครับ โอ้โห เอ ดา ก่อนหน้านี้ครับ เขาไต่เส้นเทรนสีฟ้าตัวนี้ ไต่แบบว่าไม่หลุดนะ เขาไม่เคยปิดเนื้อหลุด ตอนนี้หลุดลงมาแล้ว เมื่อตอนตีสาม อ่า เมื่อแท่งตีสามนะครับ หลุดลงมาตอนนี้ก็อยากจะเหย่งกลับมาอยู่ในโซนสีเหลืองอีกแล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่หลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ทับมือก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้มีสัญญาณในการอยากจะกลับตัวใน time frame สี่ชั่วโมงใช่ครับ แต่ว่าสถานการณ์ข่าวยังไม่ค่อยดี ในการที่ว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะประกาศแล้วหรือยังหรือยังไง อ่ะไม่ใช่หมายถึงประกาศดีหรือไม่ดียังไงนะ แต่พรุ่งนี้ก็จะเตรียมประกาศแล้วครับ โอเค สำหรับ สำหรับวันนี้นะ สำหรับโซนที่มีความเสี่ยงที่น่าสนใจ โซนนี้ โอเค โอ้ เลขสวย ศูนย์จุดสี่สองแปด ดอลลาร์ครับ เอดาครับ ไม่ควรหลุดนะ ถ้าหากว่า เอดาเขาย่อมาแถวๆ ศูนย์จุดสี่สองแปด ดอลลาร์เนี่ย ผมว่ามีความน่าสนใจครับ risk and reward น่าสนใจ ในการว่าอาจจะเสี่ยง เสี่ยงไม้สักไม้หนึ่ง ไม้ละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า นะ มีความน่าสนใจ เพราะว่าถือว่า risk and reward ต่ำ เนี่ย แล้วก็ stop loss แถวแถวโซน ศูนย์จุดสี่สองหนึ่งหนึ่ง ก็ได้ แล้วก็โอกาสเย่งตอนนี้ก็จะไปติดแถวแถวเนื้อเดิมครับ หรือว่าถ้ากาวหน่อยจริงๆแล้วเขามีโอกาสไปติดแถวแถวเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เลย เนี่ยแถวโซนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะย่อมาถึงประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ สมมุติเราเข้าตรงนี้เลยสมมุติ สมมุติ ปั๊บ แล้วก็ stop loss ที่ไส้เนาะ ก็จะ risk and reward อยู่ที่ประมาณ สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เอา สอง สองจุดสามสี่ ratio นะ ก็ถือว่ามีโอกาสเสีย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสกำไร ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ในการลงทุน อืม โอเค ก็เอาไส้ไปเลยแล้วกันเนาะ ยอมอรุ่มอร่วยอีกนิดนึง ถ้าไส้จะอยู่ที่ประมาณ ปึ๊บ เออ โอเคครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า อ่ะ ศูนย์จุดสี่สองห้าหก ดอลลาร์ครับ ศูนย์จุดสี่สองห้าหก ดอลลาร์ เป็น stop loss ที่น่าสนใจนะของ เอ ดา ส่วนโซนย่ออีกทีนึงของด้าเหรอครับ คือด้ามันจะไม่เหลือโซนให้ยืนแล้วนะ <laughs> ขอ weekly หน่อย อืม ไม่เหลือแล้วนะ เดี๋ยวขอ daily อีกสักสักนิดนึงเผื่อได้ อ่าได้ละ daily อ่าได้โซนนี้มา อ่าครับ ก็โซนสีแดงของ เอ ดา ก็จะต่ำลงมาแถวแถว ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์ถึง ศูนย์จุดสามหกห้า ดอลลาร์เลยนะ ถ้าหลุดรอบนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความน่า น่ากลัว เพราะฉะนั้นโซนสีเหลืองถ้าหลุดแล้วก็ควรจะ stop loss นะครับ เป็นการป้องกันสินทรัพย์ของเพื่อนๆ โอเค ต่อกันที่โซลาน่าครับวันนี้ โซลาน่า กลับขึ้นมาอยู่ในโซนสีเหลืองเช่นเดียวกัน เหมือนเพื่อนๆหลายๆตัว แต่ว่าเราต้องปรับโซนให้เขาแล้ว การที่ว่าจะให้ใช้แผนเดิมคงจะออกไม่ทัน อ๋อ สำหรับคนที่ออกไปแล้วก็ ก็ออกไปก่อนเนาะ หมายถึงว่ามันติด stop loss แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในโซนใหม่รอบนี้ นะครับ เพราะว่าในตอนนี้ถ้าถามถึง เฮ้ย เดี๋ยวนะ โซลาน่าสามารถเบรกเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ได้นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าโซลาน่าเริ่มมีสัญญาณนะ สัญญาณของโซลาน่าตอนนี้ครับ มีการเบรกเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ใน อาร์ เอส ไอ นะ การเบรกเส้นได้เนี่ย ถือว่าพอแข็งตัวได้ได้อยู่บ้าง นะครับ ถ้าหากว่าเขาเบรกแล้วเขาไม่หลุดเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ใน time frame สี่ ชั่วโมงอ่ะ ผมว่าโซลาน่าน่าจะมีกำลังภายใน หรือว่าวานเขานัดรวมตัวซื้อกันเนี่ยนะ แปลกดี ไม่เหมือนเพื่อน เพื่อนยังไม่ได้ เพื่อนมัน อ่า เพื่อนหมายถึงว่า เอดา อีเทเรียมอย่างเงี้ย ไม่โดดเด่นเท่านะ ผมสะดุดตากับโซลาน่าเลยเมื่อกี้ เนี่ย โซแคติกก็ห่าง ผมว่าโซลาน่าน่าจะมีโอกาสยิง เพราะฉะนั้นโซลาน่าโซนสีเหลืองที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ สำหรับ สำหรับการลงทุน <laughs> อืม ทรงนี้น่าจะได้ เอ่อย่ออีกนิดนึงลูก อ่าได้ครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้น่าจะใส่อะไรผิด อันนี้ห้าห้า อันนี้ ห้า โอเค โอเคครับ โซลาร่าครับ แถวๆ สามสิบสามจุดห้าห้า ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจ ที่ไม่ควรหลุด แล้วก็ใน time frame สี่ชั่วโมงรู้สึกจะแข็ง รู้สึกเริ่มแข็ง นะ ลองดูแผนนี้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าไม่หลุด สามสิบสามจุดห้าห้า ดอลลาร์เนี่ย มีโอกาสเย่งไปที่ สามสิบหกจุดห้า ดอลลาร์ก่อน จริงๆจะติดเป้าแรกที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ จุดศูนย์สอง สามสิบห้า ดอลลาร์ก่อนแล้วกัน เราก็จะเขย่งไปที่ สามสิบหกจุดห้า เพราะว่ามีเส้น เอ็ม เอ สองร้อย กับ เอ็ม เอ ห้าสิบ ครับผม รอรับเขาอยู่ เออ ถ้าสามารถขึ้นไปได้ก็มีโอกาสครับ risk and reward ว่าไงลูก ขอดูสักนิดหนึ่ง ก็ประมาณ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ratio อ๋อ อันล่างเป้าล่างไม่ได้ต้องใช้เป้าบนเลย ประมาณ สองจุดห้า สองจุดสี่ ก็ถือว่าน่าสนใจ ลองหาจังหวะดูครับ โดยที่ไม่หลุด สามสิบสามจุดห้า ดอลลาร์นะ โอเค โซลาน่าครับ เนี่ย อืม เนี่ยก็ใกล้ แต่ว่ายังไม่วิ่ง เนี่ยยังไม่วิ่ง อ่ะ ย่อลงมา โซนนี้ไป โอ้โห เลขสวย สามจุดสอง ดอลลาร์ครับ stop loss อืม สามจุดสอง ถึง สามจุดหก ดอลลาร์ครับ โซนสีเหลืองวันนี้นะ ของ NEAR Protocol ครับ ก็จะมีด้านล่างนี้จะเป็นโซน bottom เดิม แล้วก็มีเส้นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเส้นล่างมาจาก weekly อยู่แล้ว แข็ง น่าจะแข็งพอตัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่เขาลงมาตอนตีสามครับ แท่ง time frame สี่ชั่วโมงเนาะ เขาย่อลงมาตีสามถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ย ย่อลงมาแล้วติดนะ ติดเส้น ไม่ยอมแบบ คือมี มีไส้แรมนิดนึง แรมไหม เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ ไส้ไม่แรมครับ อ่า โรอยู่ที่ สามจุดสอง ดอลลาร์พอดี อ่ะ ก็แรมนิดหน่อยประมาณนั้น ถ้าหากตอนนี้ไม่หลุด สามจุดสอง ดอลลาร์ ผมว่าเนี่ยอาจจะมีการเหย่งไปแถวๆ สามจุดหก ดอลลาร์ก่อน แล้วการที่ว่าเขาจะย่อต่อหรือว่าจะขึ้นต่อน่ะ ไม่เป็นไร เราเล่นตามแผน ถ้าหากว่า สามจุดสอง ไม่หลุดแล้วเขาเหย่งไปถึง สามจุดหก แล้วสามารถเบรกยืนเหนือได้อะ เราก็ปล่อย run run trend ไป แต่ถ้าหากว่า สามจุดสอง วิ่งไป สามจุดหก แล้ว ดูทรงแล้วไม่สามารถจะเบรกผ่าน take profit ออกมาครับ แค่นั้นเลย ช่วงนี้เล่นระยะสั้นได้ แต่ว่าระยะยาวแบบถือกอดเลยเนี่ย ยาก ยากมาก เพราะว่า ตลาดยัง sideway นะ โอเค แซนครับผม โอ้สิบห้านาทีละ ได้อีกห้านาที แซนตอนนี้ อ่า แซนเราบอกกันไว้ว่าแข็ง แข็งจริงไหม พาไปดู เมื่อวานเราวิเคราะห์กันไว้ช่วงวันที่สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ด ตอนประมาณสิบ อ่า ยี่สิบสามนาฬิกานี่อยู่ตรงนี้ อ่า ดู ตอนนี้เขายังขึ้นอยู่ ดูบิตคอยน์ เมื่อวานวันที่สิบเอ็ดนาฬิกา นี่อยู่นี่ เห็นไหม บิตคอยน์อ่ะทำโลละ แต่แซนอ่ะเมื่อวานเรารู้สึกว่าแข็ง แข็งจริงนะ เนี่ย แข็งอยู่ นะ ทำไมถึงแข็งก็ข่าวดีเริ่มเยอะครับแซน ล่าสุดก็มีการเขียนข่าวเกี่ยวกับ Playboy ของต่างประเทศนะ นิตยสาร Playboy หรือว่า Playboy Mansion เขาเข้าไปอยู่ใน Metaverse ของ Sandbox ครับ ไปซื้อที่ดินทำ เขาเรียกว่า Metaverse Mansion นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอิร์นด้วยอะไร <laughs> งงเหมือนกัน แต่เขาขายเป็นอวตาร เป็นสาว bunny girl นะครับ มูลค่าตอนที่ high high อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ดอล เยอะอยู่ แต่ตอนนี้ก็ low ลงมาแล้วล่ะ ก็อาจจะเป็นข่าวหนึ่งข่าวดีของแฟนเขาครับ ก็หลายข่าว <laughs> นะ แล้วก็ปลายเดือนนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมของ Alpha Pass Season สาม นะ เดี๋ยวเราได้เป็น Percival เนาะ แบบ Ready Player One ครับ ได้ไปตะลุยในโลกของ Metaverse ล่ารางวัลกัน โอเค เอาเดี๋ยวแฟนเรายังไม่ได้วางแผนลืม โอเคครับ แซนขออนุญาตย่อโซนลงมา แล้วก็แผนสำหรับวันนี้ต้องออกให้เร็วขึ้น เพราะว่าตอนนี้เขาแข็งจริง แต่ว่าถ้าหากเขาหลุดรอบนี้ มีโอกาสย่อหนักละ เพราะว่านักลงทุนน่าจะไม่รอละ อืม indicator อ่า ใช่ครับ indicator time frame สี่ชั่วโมงอ่ะ ก็สูงพอตัวเหมือนกัน แปลว่าตอนเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลืม ลืมเปลี่ยน time frame อ่า time frame สี่ชั่วโมง ขอวิเคราะห์ก่อน ขึ้น อืม โอเค แซนสามารถวิ่งเหนือเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ได้ครับ อาร์ เอส ไอ นะ ใน time frame สี่ชั่วโมง Stochastic อาร์ เอส ไอ มีการทำท่าขึ้นต่อ อืม เนี่ย ดูแข็ง histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้จะ cross กัน หากว่าแซน time frame สี่ชั่วโมง สามารถ cross up ของ เอ็ม เอ ซี ดี ได้นะ หนึ่งในสัญญาณเข้าซื้อของนักลงทุนครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว จับตาดูนะ แซนผมว่ามีโอกาสอยู่ Sand ถ้าจะไปติดไปติดตรงไหนก่อนก็ สำหรับตอนนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่า target แรกก็คือเส้นเทรนสีฟ้าเนี่ยแถวแถว หนึ่งจุดหนึ่งสี่ห้าแปด ดอลลาร์เนี่ยต้องเบรกให้ได้ แล้วพอเรากาวขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยมันจะไปอยู่แถวแถวเส้นอ่า เอ็ม เอ ห้าสิบ time frame สี่ชั่วโมง แถวแถวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับ Sand เนี่ยเราสามารถใช้แผนนี้ได้ อ่าฮะ อ่า ขออภัยครับขออภัยจาม อ่าจามครับ โอเคได้ละ อืม โอเคเอาเป้านี้ก่อนครับของ Sand นะแถว อ่า stop loss ที่น่าสนใจของ Sand ครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่ ดอลลาร์ ส่วนเป้าเหย่ง take profit ของเขาจะอยู่แถวแถว หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหก ดอลลาร์ครับ จะเป็นเป้าเหย่งที่น่าสนใจเป้าแรก และถ้าหากเบรกได้อีกทีหนึ่งจริงๆเดี๋ยวน่าจะกลับไปยืนอยู่ในโซนกรองเขียวตรงนี้ อืม โซนนี้ให้ได้ก่อน นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเส้นเทนสีฟ้าเนี่ยเรากาวครับ กาวอีกแล้ว <laughs> Cup and Handle ครับ pattern ของ Cup and Handle ขึ้นมีหูลงมาเนี่ยหลุด ก็เลยเสียทรงอยู่พอตัว เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ไม่ Cup and Handle แล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าตลาดไม่เอื้ออำนวยพอ แต่ก็แข็งดีแข็งแข็งสู้ตลาดครับ Sand นะ โอเค ต่อมา AVAX ครับ AVAX ก็ยังไม่ได้แข็งแรงกว่าเพื่อนเท่าไหร่นัก ตอนนี้มีมาสัมผัสเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ครับ ถ้าหากว่ายืนเหนือได้อาจจะเริ่มเริ่มมีการแบบวอร์มตัว ฟอร์มตัวใหม่ อาจจะขึ้น อาจจะขึ้น อาจจะขึ้นไปเย่งนะ ช่วงนี้ตลาดอาจจะยังไม่ได้กลับเป็น sideway up แบบจ๋าๆเลยครับ เพราะว่าความกดดันของตลาดมันยังเยอะ ความกดดันเรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่อง ซี พี ไอ ครับ ซี พี ไอ ก็จะประกาศ พี พี ไอ ก็จะประกาศ ใช่ไหม อ่ะแวะไปดูครับ แชร์ไว้อยู่ อยู่ไหนนะ อ่า นี่ครับ ก็อันนี้ของเพจ อ่า BitDroid อ่า Global Doy ครับ ขอขอบคุณข่าวสำหรับ Global Doy ด้วย ก็จะมี ซี พี ไอ ครับ จะประกาศวันพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง นี่คือหนึ่งอีเวนต์สำคัญเหมือนกัน แล้วก็มี พี พี ไอ ครับ ดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐาน วันพฤหัสครับ จะมีประกาศอีก และวันศุกร์ โอ้โห สามวันนะ แฮตทริกไปเลย เป็น Retail Sale ครับผม ดัชนีการขายปลีกพื้นฐาน ก็สามอีเวนต์หลักๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังกันนิดนึง โอเค โซนนี้น่าสนใจครับ ได้โซนนี้มา ก็ จากที่เขาย่อหลุดมาแล้วเนาะ รอบนี้ก็อย่าหลุดอีกแล้วกัน สำหรับคนที่ทับมือออกมาแล้ว อ่าอาจจะรอครับ รอเล่น follow buy ก็ได้ในการ break เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้ เส้นสีแดงด้านบนนะ เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ถ้า break ได้เนี่ย เขามีโอกาสเย่งไปแถวๆโซนสีเขียวได้ แต่ถ้า break ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ย่อลงมาต่อ แล้วก็เลือกทิศทางว่าจะย่อต่อเลยไหมนะครับ indicator ว่ายังไงบ้าง ก็มีการอยากจะสู้ครับ อยากจะสู้ชีวิตนะ แต่ก็ไม่รู้ชีวิตจะสู้กลับแค่ไหน ตอนนี้ยังครับ ยังออกแนว sideway แต่ว่าถ้าสำหรับนักลงทุนสายเสี่ยงเนาะ เขาก็จะเข้าแถวแถว bottom ตรงนี้ไปละ แถวแถวสัญญาณการกลับตัวของ Stochastic เอส ไอ ใน time frame สองชั่วโมง อ่า เนี่ยครับ แถวแถวช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าเขาเข้ากันละ อ่า แถวแถวเนี้ย สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ AVAX และ BNB เหรียญสุดท้ายของวันนี้นะ โอเค BNB ครับ เมื่อวาน BNB เหมือนแข็งกลายเป็นไม่แข็ง พลาดเลย ไม่รู้ไปตกม้าตายยังไงนะป่าซีซี่ เมื่อวานเนี่ยทำทรงคล้ายแซน สุดท้ายแล้วหลุดโซนสีเหลืองนะครับ ก็ต้องยอมครับ ถ้าหลุดก็คือแพ้ไปแผนนี้ แพ้ไปไม้นี้ ต้องปล่อยออกก่อนนะ เพราะว่าโอกาสถือยาวเนี่ย มีโอกาสลงมาแถวๆโซนสีแดงไงนะครับ ก็พยายามเล่นเล่นตามแผน โอเค สำหรับวันนี้มีการย่อลงมา เปลี่ยนแผนสำหรับคนที่รอเข้าวันนี้เนาะ ไม่ควรหลุดเนื้อนี้ อืม หลุดขึ้นหนีนะครับ หลุดขึ้นหนีในรอบนี้ เพราะว่ามีโอกาสเย่ง อ่า มีโอกาสย่อย่อหนักเลย เพราะว่าความกังวลของตลาดยังเยอะ เออ เออโอเคครับ แถวแถวยี่สิบสองอ่ะ <laughs> ยี่สิบสองก็บ้าไปแล้ว สองร้อยยี่สิบสามครับ สองร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ครับ BNB ไม่ควรหลุดนะวันนี้ ถ้าหลุดคือทับมือหนีออกมา อย่าไปถือครับ ของมันร้อนครับ พวกนี้มันของร้อนอยู่ ตลาดยังไม่ได้เป็นบู บูลิชนะ ยังไม่ได้เป็นบูรัน ยังไม่ต้องเข้าครับ ยังไม่ต้องถือยาว อ่า ขออภัยต้องเรียกว่าอย่าเพิ่งถือยาว แต่ว่าถ้าสำหรับสาย ดี ซี เอ ครับ ตามสบายได้เลยนะ ดี ซี เอ ก็มันเป็นการฝึกวินัย แต่สำหรับนักลงทุนก็ออกตามแผนเข้าออกตามแผนนะครับ โอเค indicator คล้ายแวกอะคล้าย เอ แวก มีการอยากจะทดสอบ เอ็ม เอ สิบสี่ ครับ แล้วก็ Stochastic เอส ไอ มีการอยากจะเหงยตัว อยากจะกลับตัวกลับใจครับ นะ เหมือนเดิมครับ รอเล่น follow buy ก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ ถ้าสมมุติเราถือ fiat อยู่ เราถือ stable coin อยู่อะ รอเขาเบรกกัน เนี่ย เบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เอ็ม เอ สองร้อย เบรกได้ซื้อ เบรกไม่ได้ก็ทับมือหรือว่า สำหรับคนที่ advance ขึ้นมาก็สวนตลาดมันครับ นะ short ไปสิ นะ ก็ได้ การ short ก็ง่ายๆ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาเขาเหย่งขึ้นมาแล้วเขาไม่สามารถเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เอ็ม เอ สองร้อย ได้ครับ อ่า ถ้าเขาเบรกไม่ได้ แป๊ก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  ก็ ตั้ง short มา <laughs> แต่เขาก็ย่อ เพราะว่าถ้าเบรกไม่ได้นักลงทุนเขาก็มองเหมือนกัน เหมือนที่เรามองเมื่อกี้เลยว่าเบรกไม่ได้ก็ short ซะ แค่นั้นเลยครับ นะ โอเค ประมาณนี้มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ สามารถแท็กถามได้นะ ผมรู้สึกวันนี้ผมจะห้าวไปเนาะ ไม่สบายแล้วห้าวไงไม่รู้ อืม โอเค บิตคอยน์ สี่ชั่วโมงก็ยังครับ ยังฟอร์มทรงอยู่ แต่ว่าสัญญาณในการกลับตัวเริ่มมานะ เล็กๆ ใน time frame สี่ชั่วโมง ไม่ได้ว่าจะกลับตัวขึ้นเลยนะ ของ บิตคอยน์ เนี่ยกลับมาก็อย่างที่เราคุยกันในคลิปก่อนหน้านี้ เนี่ยครับ sideway อยู่ด้านบนโซนเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้ก่อน อ่า ถ้าได้เนี่ยเขาก็ค่อยหยิกขึ้น แล้วก็ไปอยู่แถวๆ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แถวๆนี้ก่อน นะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ ชนเปี้ยงเด้งกลับปัก ย่อปก ขึ้นเป๊กลงปัก อย่างนี้ก็ได้ นะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ถ้า ถ้าเพื่อนๆเก่งทางด้านนับ Elliott Wave อะเพื่อนจะรู้ว่ามันจะลงหนึ่งขึ้นสองลงสามขึ้นสี่อะไรอย่างนี้เนาะ อ่า แต่อันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่เคยไปเรียนทางด้านนับ wave เลย ผมจะเล่นเป็นโซน หลุดโซนคือหนี แค่นั้นเลยนะครับ มีใครถามอะไรไหม โอเค น่าจะยังไม่มี ก็สำหรับคนที่อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเดี๋ยวโพสต์ข้างใต้คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปย้อนหลังขึ้นเพจ CryptoSai นะครับผม โอเค น่าจะประมาณนี้ก็ ฝากไปกดไลค์กดติดตามเพจ CryptoSai ให้ด้วยนะครับ นะ หลงๆไปกดให้เขาสักหนึ่งครั้ง ไม่ใช่วันละหนึ่งครั้งนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็จะเข้าเข้าออกออกไม่ได้นะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ฝันดีครับ